สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้ก็มาพบกันวันพฤหัสที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเปิดไปแป๊บก็ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับบางคนอาจจะมองว่า สั้นบางคนอาจจะมองว่านานจังเมื่อไหร่จะสิ้นเดือน นะครับก็นี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟทองคำกันนะครับหลังจากเมื่อคืนนะครับ Fed ก็ได้มีการส่งสัญญาณในการคงอัตราดอกเบี้ย นะครับแล้วก็เหมือนกับจะชะลอการลดดอกเบี้ยไปด้วยในช่วงเดือนมีนา ที่จะประชุมในในเดือนถัดไปเนี่ย ก็ราคาทองคำก็มีการสวิงกันอยู่นะ ก็แผนของเราในคราวที่แล้วเราก็ได้คุยกันไปในไลน์นะในไลน์เนี่ย เรามีการ sell กันลงมานะแล้วก็มี sell ตรงนี้เพิ่ม ราคาก็ย่อลงมาก็เคลียร์กันไปตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ พยายามที่จะขึ้นนะครับ พยายามที่จะขึ้นหรือแล้วก็ลงเหวี่ยงกันอยู่อย่างเงี้ยปรากฏว่าถ้าเราสังเกตดีอย่างที่ผมบอกว่าถ้า size degree มันเริ่มมีความใหญ่ตอนนี้ทองคำมีโอกาสเข้าสู่เคสของ triangle หรือการขึ้นของขาห้าแต่เดี๋ยวไปดูว่ามุมมองเนี้ยเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยนะครับสามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ จะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมา ในส่วนของตัวด้านล่างจะมีในส่วนของตัวกลุ่มผู้คุยแผนตรงนี้ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะ เริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำก็ลงทะเบียนผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับประมาณนี้ทีนี้กลับมาที่กราฟของทองคำกันวันนี้จะ อาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะนะเพราะว่าเวลาค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวต้องไป ธุระต่อ ก็อันนี้แวะเข้ามา อัปเดตกัน คร่าวๆก็คือตอนนี้ภาพของมันปิดไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มเดือนใหม่แล้ว ก็ปิดเป็นสัญญาณของแท่งแดงนะครับนี่แท่งนี้ ก็ตอนนี้สัญญาณของการพักตัวเริ่มมีนะเริ่มมี แต่ว่ามันก็ก้ำกึ่งนะว่า segment ที่เราตามเนี่ยเป็นขาขึ้นเนี่ยจบหรือยังแต่ไซส์เริ่มใหญ่จะถามว่าถ้าแรงขายยังน้อยผมมองว่าก็ยังลุ้นที่จะเป็นภาพนี้อยู่ได้ แต่ถ้าแรงขายเริ่มเยอะหรือเริ่มกินเวลาออกข้างเนี่ยมุมมองของ ขึ้นหนึ่งเนี่ยปรับ A B C D E นะครับเพื่อจบสองเนี่ยเพื่อขึ้นสามของห้า ก็มีน้ำหนักมากขึ้นแต่ไซส์เนี่ยมันจะเริ่มใหญ่เมื่อเทียบกับ ภาพของ cycle ก่อนหน้าอย่างเช่น ขึ้นสี่ไหมถ้าตรงนี้เป็นขึ้นสี่เนี่ย ไซส์ของ ของห้ามันจะเริ่ม เริ่มใหญ่นะครับแต่ถามว่าได้ไหมเนี่ยเป็นห้าแล้วขึ้นเร็วๆอาจจะพอรับได้ อาจจะพอรับได้ก็ต้องรอตลาดเฉลยทีหนึ่ง นะครับแต่มันอาจจะมีน้ำหนักของภาพมุมมองของขาลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับแต่หลักๆผมยังมองเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับยังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็ขานี้อาจจะยังไม่จบก็ได้เพราะนั้นเรา drop ไปดู time frame week นะครับ ใน time frame week เราก็ยังตาม segment ที่ห้ากันอยู่นะครับของขาขาสุดท้ายเนี่ย ซึ่งก็สัญญาณที่ดีเริ่มมาแล้วนะ ก็คือเหลืออีกหนึ่งวันถ้าปิดแบบนี้ได้เนี่ยเอา week ต่อไปเนี่ยลุ้นเคสของ triangle หรือขาห้าได้เลยนะครับ ก็คือมุมมองเดิมที่เราตามก็คือเราอาจจะตามเป็นขาห้าของของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นห้าเอาห้าเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ แล้วก็ segment ที่ห้าซึ่ง segment ที่ห้าเนี่ยโครงสร้างของราคาเนี่ยตรงเนี้ยก็แบ่งออกเป็นจุดขึ้นย่อยคือขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่ตอนเนี้ยสี่อยู่ที่ว่าจบตรงนี้เลยหรือเปล่าแล้วกำลังขึ้นห้าเลยไหมหรือว่าสี่อาจจะเป็นแค่ triangle A B C แล้วก็ปรับ D ปรับ E ก่อนอ่าแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอาจจะดูว่าเป็นเคสของ D ที่เราคือคุยกันก็ได้หรืออาจจะเป็นเคสของการขึ้นของขาห้าไปแล้ว ถามว่าภาพขาลงยังยังไม่จบลงได้อีกไหม ก็ได้นะ ถ้าสัปดาห์ถัดไปเกิดปิดเป็นแท่งแดงเต็มแท่ง หรืออาจจะมีสัญญาณการย่อใน loop ย่อยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เดี๋ยวเราเราดูชุด three bar ชุดนี้ก่อน จุดเริ่มต้นอยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู Day ครับ ในส่วนของ Time Frame Day เป้านี้น่าจะไม่ได้ลงมาแล้วนะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมน่าจะยากแล้วเพราะว่าถ้าตรงนี้เป็น segment ของขาลงนะครับ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่เพื่อลง segment ที่ห้าเนี่ยถามว่ามีลุ้นไหม ก็มีลุ้นอยู่นะ เพราะยังไม่ได้ทำลายฐานสองก็คือประมาณสองหก สองศูนย์หกศูนย์ไซส์แต่ไซส์มันมีความใหญ่นะครับ มีความใหญ่แต่ถามว่าเป็นไปได้อยู่ไหมยังเป็นไปได้นะครับ ที่อ่า pattern เนี้ยอาจจะยังอยู่ แต่น้ำหนักเนี่ยผมให้แค่สี่สิบหรือสามสิบคะแนนนะน้ำหนักค่อนข้างน้อย ส่วนตัวไปโฟกัสที่เคสนี้มากกว่าก็คือ A ปรับ B ปรับ C จบ แล้วตรงเนี้ยน่าจะเป็นการขึ้นของขา D ซึ่งขา D เนี่ยอาจจะเบรกตรงนี้แล้วก็ทิ้งเลยก็ได้นะหรืออาจจะเนี่ยถ้า loop ตรงนี้ครบเนี่ยอันนี้ระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันไปก้ำกึ่งของขา D ที่จบได้ เพราะตรงนี้อาจจะเป็น loop ย่อยของขา D คือ A B เนี่ยตอนนี้คือเข้าสเก็ตของขา C ไปแล้ว A B C ของ D ก็เดี๋ยวมีพักของ E หรืออาจจะเป็นการตั้งของเวฟห้าไปแล้วก็ได้อะประมาณนี้ในภาพของ D นะ เพราะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูชุดนี้ต่อครับ ว่าขานี้มีโอกาสที่จะจบใน cycle ย่อยหรือยัง ถ้าตัวนี้คือเราตามเป็นขา D ใช่ไหม ตัวนี้คือ A B C ตอนนี้ขา C เราเห็นแล้วว่ามี หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นขึ้นสี่แยกห้าไหมหรืออาจจะจบในรูปแบบของ diagonal ไป เดี๋ยวเราต้องไปซูมดูโครงสร้างด้านในนะครับ โครงสร้างด้านใน ชุดนี้ปรับมาในรูปแบบของ แฟตนะครับแฟตก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าขา C ถ้าเป็นขอบเขตที่ดีของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมองว่าไม่ควรเกิน สองศูนย์ห้าแปด นะครับไม่ควรเกินตรงนี้เราจะโอเวอร์แลปไปได้นิดหน่อยก็คือเนี่ยอาจจะ ทำทรงของขา D A B C D อ่าเพื่อเพื่อเป็น D ที่ดีหน่อย อ่ะเรา W time frame ย่อยนะครับของชุดนี้ สี่ชั่วโมงครับ มา drop มาดู สี่ชั่วโมง เห็นโครงสร้างของราคามัน ถ้าดู สี่ชั่วโมงมันเป็นการแบ่งท่อนนะถ้าดูใน day เหมือนมันพักแค่ชุดเดียว ตรงนี้มันก็ก้ำกึ่งนะ ก้ำกึ่งที่จะจบที่ชุดนี้หรือเปล่าแล้วชุดนี้จะเป็น พักของขาที่สี่หรือเปล่า เดี๋ยวลองวัดเป้าดูคร่าวๆครับ ถ้าชุดนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง เดี๋ยวลองวัดแบบนี้หนึ่ง segment ที่สอง ไซส์ตรงนี้มันมีความใหญ่นะถ้าดูสี่ชั่วโมงมันมองเป็น ชุด segment เดียวกันได้อยู่นะครับ อาจจะมันมีเลขสองเคสก็คือตามเป็นชุดตรงๆนะไอเดียที่หนึ่งตามเป็นเทรนตรงๆเลย ก็คือ อาจจะเป็น A B C X A ตรงนี้อาจจะเป็นการย่อของ B อยู่ซึ่งอาจจะเป็น A B C แบบนี้ก็อาจจะเป็น triangle ของ B เนี่ยจบ B แล้วเดี๋ยวมีลุ้นขึ้นขา C สาขาหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองเนี้ยย่อมาถ้ามีจุดกลับตัวหรือโซนน่าสนใจอาจจะได้ลุ้นเล่นรอบเด้งทดสอบ high เดิมหรือสูงกว่านะครับอ่ะผมส่วนตัวนะครับนะของเคสนี้ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คะแนนเลย นะครับ ส่วนไอเดียที่สองนะครับก็คือเราจะตาม B นะครับตาม B ซึ่ง B เนี่ยอาจจะเรียกมาเป็น A B C หรืออาจจะเป็น B ตรงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ ส่วนเคสที่สองก็คืออาจจะเป็นการ แยก segment ของ หนึ่งปรับสองหรือปรับ A B B เนี่ยตรงนี้คือ C ตรงนี้คือชุดเดียวกัน แล้วตรงนี้คือขาที่สี่อ่ะจริงๆก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าเคสเนี่ย ความแตกต่างก็คือมันปรับลึกได้นะเพราะสี่เนี่ย overlap หัวหนึ่งก็ได้นะครับหรืออาจจะลงมา แต่ต้องไม่หลุดฐานสองหรือถ้าใหญ่กว่านี้เนี่ยเราค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นเคสเนี่ยความต่างคือปรับลึกแต่ส่วนตัวน้ำหนักของเคสที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซูมไปดูชุดนี้ ที่หนึ่งชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมงเห็นการ หนึ่งชั่วโมงเห็นการย่อ ขา B ชุดนี้ อาจจะมีการ B B แรงซื้อก็ยังพอเยอะอยู่นะซื้อกลับมาจากแรงที่ขายเนี่ย ทะลุ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไปได้นิดหน่อยนะครับเนื้อเทียนปิดเกินไปได้นิดหน่อยเพราะฉะนั้นอาจจะลุ้นขา C ที่ที่เป็น C fail นะตรงนี้ถ้าย่อมา ย่อมาจบชุดนี้ได้หาจังหวะในการเล่นหน้าบายเพื่อลุ้นรอบเด้งได้นะครับผมก็เลยมองว่า อ่ะกรอบในการเทรดของตัวทองคำนะถ้าราคาย่อลงมาโซนรับ สองศูนย์สามเก้า อาตีซะสองศูนย์สี่ศูนย์ก็ได้นะครับหรือว่าสองศูนย์สามสี่มีแท่งกลับตัวของหนึ่งชั่วโมง น่าสนใจในการหาจังหวะหน้าบายหรือหน้าลองเพื่อเป็นลุ้นเป้าโซนไฮเดิมหรือโซนสีแดงเนี่ยหรือสูงกว่าได้ ส่วนถ้าหลุดลงมาตรงนี้ลงมาเนี่ยอาจจะลงมาถึงตรงนี้ได้สองศูนย์สองสาม สองศูนย์หนึ่งเจ็ดตรงนี้อาจจะดูไม่ดี แต่ว่าภาพขาขึ้นของเคสของ triangle อาจจะจบเข้าสู่เคสของขา E แล้วหรือเปล่าหรือมีมุมมองอะไร รออีกนะครับถ้าเกิดขายเล็กมาถึงตรงนี้นะ นะครับ ส่วนโซนแนวต้านนะครับระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีการย่อพักตัวนะถ้าจบ เนี่ย เอ บี ซี เนี่ยตรงนี้น่าจะจบขา B แล้วตรงนี้น่าจะเข้าสู่เคสของขา C แล้วไปตามดูของขา C ดีๆว่าจะจบตรงนี้หรือเปล่า นะครับ A B C ตรงเนี้ยอ่าประมาณนี้ ส่วนถ้าขึ้นไม่ได้ก็ลุ้นเป้าก็คือ สองศูนย์ห้าสอง สองศูนย์ห้าแปด นะครับเป็นโซนแนวต้านที่อาจจะย่อได้หรือพักตัวได้นะครับส่วนถ้าไปได้ไกลๆผมมองว่าอาจจะไปถึงสองศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดศูนย์ของขา C ของขา D ในภาพใหญ่ก็คือ A B C อาจจะมาจบที่ตรงนี้นะครับขา C ตรงนี้ของ Triangle อ่ะภาพภาพเป็นประมาณนี้ นะครับอาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับก็ลองไปย้อนฟังดูอีกรอบนึงได้ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ